เพจบริการเติมเกม Mangpor เติมถูกเติมไว high speed ได้คิวแป๊บเดียวเสร็จปลอดภัย ได้ทั้งระบบ iOS และ Android ครบเครื่องเรื่อง eFootball นอกจากนี้ยังมีบริการเกมชั้นนำมืออื่นอีกมากมาย สนใจเติมเกมคลิกลิงก์ด้านล่าง เพจแท้คนติดตามมากกว่า 40,000 คนแล้วนะครับ สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ TAJAN VDO วันนี้ผมก็จะมาตามล่า epic ของทีมชาติบราซิลนั่นเองนะทุกคนนะก็จะมี Zico Romario แล้วก็เดนิสันนะทุกคนนะก็ไม่รู้ว่าจะตัวไหนจะออกก่อนนะทุกคน แต่ว่าผมจะอยากได้ Zico แล้วก็ Romario นั่นเองนะคือเป้าหมายหลักของผมนะ แต่ถ้าได้ 2 ตัวนี้ออกเร็วก็จะได้จบคลิปเร็วนะทุกคน แต่ถ้าคลิปนานนี่โอ้โหไม่ต้องสืบนะทุกคนก็คือเกลือนั่นเองนะทุกคนนะก็มาดูกันเลยว่าเราจะได้หรือเปล่านะทุกคนนะผมก็จะใช้สูตรเดิมไปก่อนนะสูตรหลอกไปก่อนนะแล้วก็กด 3 ครั้งแบบนี้นะทุกคน ดูข้อมูลทั้ง 3 ตัวก่อนนะทุกคน แล้วก็ค่อยไปกดอีก 2 ครั้งให้แต่ละตัวนะ แล้วผมก็จะเปิดร้อยทองกันก่อนนะทุกคนนะ ถ้าเรามันไม่ออกผมก็จะเติมอัดเข้าไปอีกอัดเข้าไปอีกจนกว่าจะได้ 2 ตัวแรกนะทุกคนจนกว่าจะได้ Zico แล้วก็ Romario นะถึงจะหยุดนะทุกคนนะ ไม่รู้ว่าจะดวงดีเหมือนอาทิตย์ก่อนที่เปิดเนมาหรือเปล่านะทุกคนก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็มาดูกันเลยว่าสูตรนี้ของเรามันจะดีหรือเปล่านะทุกคน ผมก็จะ cancel 3 ครั้งแล้วก็กด 3 วินะทุกคนนะดู มาจังหวะนี้แหละทุกคนไปร้อยทอง เราอาจจะไม่ได้ลุ้นไม่ได้ลุ้นอะไรมากมายทุกคนเพราะว่าเปิดร้อยทองนะ แล้วหลังต่อมาผมก็จะทำสูตรเหมือนเดิม แต่ว่าจะกด 333 นะทุกคนสูตร 333 แล้วก็กด 900 ทองรัวๆเลยนะทุกคนนะจนกว่าแบบจนมีตัวใดตัวหนึ่งออกก่อนนะทุกคนผมถึงจะกลับมาใช้สูตรใหม่อีกครั้งหนึ่งนะทุกคนนะก็มาดูกันเลยว่ามันจะออกหรือเปล่าทุกคน ถ้า 900 ทองออกเหมือนคลิปก่อนๆนี่โอ้โหสุดยอดเลยนะทุกคนนะมา ก็ขอให้มาเร็วๆนะทุกคนนะจะได้ไม่เปลืองทองมากนะ ผมไม่อยากเหมานะเพราะว่าเหมามาหลายเดือนแล้วนะทุกคน แต่ว่าช่วงหลังๆนี้ดวงดีนะทุกคนไม่ค่อยได้แบบเหมาสักเท่าไหร่นะมา ก็มาดูกันเลยว่าจะออกหรือเปล่า cancel 3ครั้งเหมือนกัน ก็จังหวะนี้ก็ไปเลยทุกคนแสงโอ้โหมีแสงนะทุกคนแต่แบบเป็นแสงเขียวๆว่ะข้างในแพ็คนะ โอ้โหได้อะไรก็ไม่รู้นะทุกคนมาจังหวะนี้แหละสูตรเจียมเผลอไปแล้วโอ้โห ไม่ว่ะทุกคน โอ้โหไหลรัวๆแล้วตอนนี้โอ้โหดูขาวจั๊ว มาจังหวะต่อมาไปเลยไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงจังหวะ เจียมไม่เผลอให้เราเลยว่ะทุกคน โอ้โหนี่มันช่วงเช้าเช้านี่ผมไม่ค่อยได้เลยนะ ไปอีก มีแสงทุกคนไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่านะโอ้โหข้างในเป็นสีเขียวแต่ผมว่ามันน่าจะไม่เปลี่ยนสีแน่เลยทุกคนดูเปลี่ยนสีโอ้โห ไม่เปลี่ยนเลยวะทุกคน โอ้โหได้ตัวปารีสมาตัวเดียวดูไปต่อ กดไปย้ำๆไปย้ำๆไปโอ้โหไม่มาอีกทุกคนโอ้โห 5,000 ทองนี่มันต้องมาตัวหนึ่งแล้วนะทุกคนนะ เปิดไป60ครั้งแล้วนะทุกคนโอ้โหไม่มาเลยทุกคนดู ไปครั้งสุดท้ายกัน ว่าจะออกหรือเปล่าโอ้โหมีแสงโอ้โหมีแสงแต่มันเป็นแสงสีม่วงแล้วก็สีฟ้าว่ะทุกคน น่าจะไม่ออกนะโอ้โหจริงด้วย โอ้โหทุกคนโคตรเกลือนะ โอ้โหเปิดไป60-70ครั้งไม่ออกเลยว่ะทุกคน โอ้โห เปิดไปแบบ60ครั้งนะ โอ้โหไม่มาเลยว่ะ โอ้โหดูสิทุกคน ได้แต่แบบตัวอะไรก็ไม่รู้นะก็มาไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะเอาเข้ามาใหม่นะทุกคน 3,000 ทองนะดู ว่าจะได้หรือเปล่านะ 3,000 ทองนี้มันต้องมาแล้วเลยทุกคนเพราะว่ามันเหลือน้อยแล้วนะมาไม่ต้องมีทรงมีสูตรอะไรมากมายแคนเซิลไป3ครั้งแบบนี้นะทุกคน แล้วข้างในอีก3ครั้ง1 2 3แบบนี้ แล้วก็ไปทุกคนนับด้วยกันมาแสงสีแสงสีโอ้โห ทุกคนโคตรเกลือ ผมบอกเลยนะครั้งนี้ได้เหมาแน่นอนนะดูทรงแล้วนะทุกคน โอ้โหอะไรวะเนี่ยทุกคน เราดวงดีเนมาแต่ครั้งนี้เราดวงไม่ดีเลยว่ะอันนี้ทองเหลือจากเนมานะทุกคน โหเอามาลงที่นี่หมดเลยว่ะทุกคน โอ้โหอะไรวะเนี่ย เราต้องใช้สูตรหลอกไปมั่วๆแบบนี้แล้วแหละทุกคน อันนี้ไม่ได้ใช้สูตรอะไรสูตรมั่วแล้วนะตอนนี้นะดูโอ้โหมาสักทีทุกคน นี่นะทุกคนถ้ามันเป็นแสงแบบสายรุ้งแบบนี้มันถึงจะได้นะทุกคนนะถ้าใครที่ไม่ค่อยได้เติมเปิดก็อาจจะไม่รู้นะแต่ถ้าเป็นแสงแบบนี้มาก็ถือว่าได้นะทุกคนโอ้โห มาแล้วไข่ Romario โอ้โห ไม่ค่อยจะดีใจเท่าไหร่เลยทุกคนเพราะหมดทองไปเยอะแล้วนะ ก็มาไม่เป็นไรนะแต่ว่าได้มาตัวแรกก็ถือว่าดีแล้วนะทุกคนนะต่อมาก็เป็น Zico บ้างนะทุกคนนะเพราะว่าอยากได้ Zico ไปบิด curler เล่นนะเพราะว่ามันมี skill บิด curler ด้วยสำหรับ MF นะผมก็เลยอยากได้นะยังไม่มี MF ตัวไหนที่เป็นบิด curler เลยนะของแอดนะก็เลยอยากจะได้ Zico ตัวนี้ไปปั่นลองดูนะทุกคนว่ามันจะดีหรือเปล่านะก็มาดูกันต่อนะตัวต่อมาก็ไม่รู้ว่าจะออกหรือเปล่านะทุกคน 1,400 ทองนะก็มา สูตรมั่วอย่างเคยทุกคนไม่ต้องกดตามผมได้นะดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะแต่ถ้าใครอยากมีสูตรอะไรแนะนำก็ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะทุกคนนะก็เดี๋ยวแอดจะเอาไปลองดูโอ้โห อะไรมาเนี่ยทุกคน โอ้โหไม่มีอะไรเลยทุกคน มาเราเหลือ500ทองสุดท้ายแล้วอ่ะทุกคนเดี๋ยวผมจะเอาเข้าอีกอยู่นะแต่ว่าจะเปิดครั้งละ100ครั้งละ100เล่นก่อนนะทุกคนนะมา โอ้โหไม่มีอะไรเลยทุกคนดูปอกบาร่างเด็กนะ <laughs> เหมือนชิบหายเลยทุกคนเมื่อกี้นะเหมือนโคตรเหมือนป็อกบาเลย โอ้โห เปิดมาได้อาร์เซนอลดีโอ้โห ได้จินโย่ว่ะ ไม่เป็นไร ขายทิ้งหมดนะ พวกนี้ ขายแม้กระทั่งการไฮไลท์นะทุกคนแอดนะ มา โอ้โห ไม่มีอะไรเลยทุกคนดู โอ้โห ใครวะเนี่ยทุกคน ไม่เป็นไร มาอีก200ทองเผื่อฟุกออกนะทุกคน ไปเลยจังหวะนี้แสงแสงสีขาวว่ะ โอ้โห ไม่มีอะไรเลย เหลือ55ตัวแล้วทุกคน เปิดไปครั้งนี้ก็โอ้โห54ตัว โอ้โห ได้ไข่ก็ไม่รู้นะ มาไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาเข้าอีก 2,000 ทองนะทุกคนมา เราเข้ามาดูข้อมูลนักเตะกันก่อนนะดู มาสูตรข้างในกันบ้างนะกดไป เดนิสัน2ครั้งแล้วก็ดูข้อมูลอีก1ครั้งนะทุกคนกด Zico 2ครั้งแล้วก็ดูข้อมูลอีก1ครั้งแบบนี้สูตรนี้มาแน่นอน เพราะว่ามันเหลือน้อยแล้วนะทุกคน <laughs> โอ้โห โคตรท้อว่ะทุกคนคลิปนี้ มา แต่อย่างน้อยก็น่าจะได้รีวิวให้ทุกคนดูทั้ง2ตัวนะ มาไป ถ้าเราได้เหมานะทุกคนโอ้โห โอ้โหอะไรมันจะขนาดนั้นทุกคน โอ้โหอย่าบอกนะว่ามันไม่ออกเนี่ย โอ้โหโคตรเจ็บเลยนะทุกคนถ้าไม่ออกเนี่ยนะ เหลือ40ตัวแล้วนะทุกคน สูตรไม่ได้ช่วยอะไรเราเลยตอนนี้นะ มาเรา cancel เล่นๆดูสิ นี่ไงล่ะ cancel ให้มันหมดมีอะไรเรา cancel ให้หมด3ครั้ง แล้วกดไปเลยโอ้โหมีแสงว่ะทุกคนโอ้โหแต่ข้างในมันไม่มีอะไรเลยว่ะทุกคนโอ้โห จะไม่มานะดูลุ้น เปลี่ยนสีโอ้โหสีเขียวจั๊วเลยทุกคน โอ้โหไม่มา โหได้เอาเข้าอีกแล้วทุกคนโอ้โห เหลือแค่300ทองนะทุกคนนะโอ้โหไม่นึกว่าจะเจ็บขนาดนี้นะทุกคนนะถ้าได้เหมาเนี่ยโอ้โหทุกคนผมว่าได้เหมาแน่นอนกดไปเลยแล้วกันโอ้โหมาแล้วทุกคนแต่ไม่รู้ว่าจะเป็น Zico เปล่านะถ้าเป็น Zico ก็น่าจะได้หยุดคลิปนะทุกคนโอ้โหน่าจะเหลือ20ตัวนะดูลุ้นให้เป็น Zico นะทุกคนดูโอ้โห Zico จริงด้วยทุกคนหัวฟูๆแบบนี้นะเรียบร้อยแล้วทุกคนก็ได้หยุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ โอ้โหกว่าจะมาได้นะทุกคนนะเดี๋ยวผมจะไปรีวิวให้ทุกคนดูนะ2ตัวนี้นะก็ประมาณนี้เลยนะทุกคนนะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับจบคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ